โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน อ่า คอมโบเอ็นนะครับผม ก็วิธีเล่นเอ็นง่ายๆเลยนะครับผม ก็ต้องมีทั้งหมด สี่ เซตด้วยกันนะครับ ของนะครับ ก็จะมีเซต อ่า เอช พี นะครับผม ซึ่งจะใช้ buff ใช้ buff อ่า เลือด เลือดเขียวนะครับ แล้วก็ <coughs> เซต เอ็ม พี นะครับผม ก็เอาแค่ลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับผม ไม่ต้องเอาถึง สองร้อย ก็ได้ เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับผม แล้วก็เซต buff ดาบนะครับผม เพื่อ อ่า ใช้ buff เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค พวกหลบหลีก ต้านทานอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็เซต damage นะครับผม damage ผมจะใช้เป็นเซตดินนะครับผม โอเค อ่ะ ก่อน อ่า สำหรับ <coughs> ของก็น่าจะมีคนรู้จักเยอะนะ ผมจะข้ามเลยแล้วกัน โอเค เอช พี นะครับผม อ่า ผมลืมจัดนะครับ เซตนะครับผม ผมพอดีรีบนิดนึง โอเค เรา <coughs> กดใช้นะครับผม อ่า เลือดเขียวมันจะเพิ่มต้านทานนะครับผม ถ้ายิ่ง เอช พี เยอะนะครับผม โอเค อ่า ก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บ stack ก่อนนะครับผม มันจะมีขีดพลังเวทนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะผม แล้วก็ใช้ skill อ่า ผมไม่รู้จากชื่อมันนะ ดูตามภาพแล้วกันนะครับผม แล้วก็ Spell Boost นะครับผม แล้วก็ใช้ skill เก็บ stack นะผมให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็กดเซต buff ดาบนะครับผม แล้วก็กด skill เจาะนะครับผม แล้วก็กดตีนะครับผม กดตีประมาณนี้นะครับผม อ่า แล้วก็กด damage นะครับผม แล้วก็ตีแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> โอเค อ่า เอ็นก็จะ damage เบานิดนึงนะครับผม เพราะว่าโดน nerf ไปนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบ แบบที่สองกันเลยนะครับผม ก็จะใช้ combo skill ใหม่นะครับผม แล้วก็ skill buff เพิ่มพลังโจมตีของธาตุด้วยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นก็ผมก็จะ buff ก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะ ชึบ ไปแบบนี้ใช่ไหมครับ กด buff ดาบนะครับผม กดตีนะครับผม แล้วก็กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กด buff ครับ แล้วก็กดตีแบบนี้ครับ damage ครับ ปึ้ง ประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งไอตัว skill นี้นะครับผม มันจะเหมือนกับ อ่า Spell Boost เลยนะครับผม ก็คือมันจะใช้ เอ็ม พี ได้แบบ ใช้ใช้ เอ็ม พี เยอะมากนะครับผม ก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับผม ถ้าไม่จำเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองอีกรอบนะครับ อ่า ครั้งนี้ ปึ๊บ ไปแบบนี้นะครับผม กด กดตีน ปึ๊บ ชุบ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค น่าจะเข้าใจกันนะครับผม โอเคครับผม